คุณผู้ชมครับวันนี้หลากหลายประเด็นครับเริ่มต้นเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานบริการ ร้านเหล้าที่เปิดให้บริการเกินเวลานะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระนองซึ่งเป็นภาพคลิปเหตุการณ์ที่เพจดังเนี่ยเขาออกมาแฉครับโดยระบุว่าภาพเหตุการณ์เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ตำรวจสายตรวจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบร้านเหล้าที่เขาเปิดเกินเวลาแต่ปรากฏว่าไปเจอกับนายตำรวจที่ยศใหญ่กว่าครับนั่งกินนั่งดื่มอยู่ภายในร้าน สายตรวจ ถูกนายตำรวจที่ยศใหญ่กว่าที่นั่งอยู่ในร้านเนี่ยนะครับไล่กลับออกไปต่อหน้าต่อตานักเที่ยวภายในร้านครับ
คำสั่งหน้าเป็นสปต้องฟังใช่ไหมเออไปให้เขาไหลแป๊บนึงไปแล้วกลับไป
นี่เป็นบางช่วงคุณผู้ชมครับบางช่วงสั้นๆของคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจนะครับเขาลงพื้นที่ไปไปตรวจสอบสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในพื้นที่สภ.เมืองระนองครับแต่กลับเจอกับนายตำรวจที่ยศใหญ่กว่ากำลังนั่งดื่มอยู่ภายในร้าน แล้ว ยังไล่สายตรวจกลุ่มนี้กลับอีกด้วยครับ โดยคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทางเพจ Facebook พระจันทร์ลายกระต่ายได้นำมาโพสต์เอาไว้ครับแล้วก็ระบุข้อความบอกว่า หลังเจ้าหน้าที่สายตรวจเจ็ดนายลงพื้นที่ตรวจสถานบันเทิงที่เปิดเกินเวลาได้เจอกับสารวัตรกองกำกับการสืบสวนสอบสวนและรองผู้กำกับนั่งอยู่ในร้านได้ไล่สายตรวจให้กลับไป โดยระบุข้อความไว้ว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนายตำรวจทั้งสองรายมักจะไปเที่ยวร้านเหล้าด้วยกันเป็นประจำแบบนี้
ใจได้ไหมเองเชื่อเลยอาพี่เลย ให้เขาไหลแป๊บนึงวันศุกร์
ส่วนในคลิปช่วงนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับก็จะได้ยินครับว่านายตำรวจทั้งสองรายเนี่ยยังมีการขึ้นเสียงนะครับ ขึ้นเสียงไล่เจ้าหน้าที่สายตรวจต่อหน้าต่อตานักเที่ยวในร้านครับโดยลักษณะการพูดจาเนี่ยก็พูดประมาณว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจนะมียศสูงกว่ามีตำแหน่งสูงกว่าเหนือกว่าตำรวจสายตรวจตำรวจสายตรวจเนี่ยต้องฟังเขาครับ โดยเพจดังกล่าวนี้ยังระบุได้ว่าตัวสารวัตรเองเนี่ยก็ได้รับคำสั่งให้ลงพื้นที่มาตรวจร้านเหล้าเนี่ยเป็นประจำครับแต่กลับเห็นแก่สิ่งเล็กๆน้อยๆมากกว่าศักดิ์ศรีของตัวเองและลูกน้อง ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์และเผยแพร่ออกไปผ่านเพจดัง เบื้องต้นคุณผู้ชมครับทางกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนองได้สั่งการให้สืบสวนข้อเท็จจริงตามคลิปที่ปรากฏครับแล้วก็สั่งให้นายตำรวจทั้งสองรายที่ปรากฏในคลิปเนี่ยไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดระนองทันทีครับส่วนสถานบริการถ้าหากพบว่ากระทำความผิดก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายขณะที่ตำรวจสายตรวจกลุ่มนี้เจ็ดนายเนี่ยนะครับก็ได้รับมอบรางวัลและกระสุนปืนสำหรับใช้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานต่อไปครับ